พี่น้อง ที่จะเดินทางเข้าไปกรุงเทพมหานครด้วยกัน เตรียมตัวให้พร้อม เตรียมตัวอย่างแรกคือหนึ่ง เสื้อผ้าข้าวปลาอาหารแห้ง แล้วก็ขวดแก้ว1 ขวด จำนวน1 ล้านคนเราจะไปกันที่กรุงเทพ ขวดของเรานั้น ไม่ต้องใส่น้ำมันไปจากขอนแก่นไปซื้อเอาที่กรุงเทพมหานครคนละ1 ลิตร คนละ1 ลิตร ให้ได้ไหมครับ ให้ได้ไหมครับ ประชาชนมีหัวใจมีเลือดเนื้อแล้วก็มีน้ำมัน1 ลิตร1 ลิตรนี้เพื่อต่อรองกับอภิสิทธิ์เวชชาชีวะว่า คุณจะคืนรัฐธรรมนูญฉบับปี 40 ให้กับคนเสื้อแดงหรือไม่1 ลิตรนี้ จะบอกกับอมาตย์ว่าถ้าคุณเข็นฆ่าคนเสื้อแดงเลือดตกยางออกสักหนึ่งหยดนั่นหมายความว่าคุณก็จะไม่มีชีวิตอยู่บนแผ่นดินนี้เหมือนกัน รถยนต์ ที่จะเข้ากรุงเทพมหานคร พี่น้องไม่ต้องเสียดาย รถบรรทุกรถอีแตนรถบัสต่างๆที่จะเคลื่อนเข้าไปกรุงเทพมหานครนั้น เราจะต้องถูกจัดระบบไว้ ให้เป็นระเบียบ แล้วคนที่จะไปกรุงเทพมหานครนั้นผมจะมีการแบ่งภาระหน้าที่ไว้ว่าใครจะจองกระทรวงไหนใครจะอยู่ที่ไหน วันนี้เราต้องแบ่งภาระว่าใครจะรับผิดชอบกระทรวงใด ขอนแก่นเอากระทรวงมหาดไทยไปเอาไหม อุดรเอากระทรวงกลาโหมไป กาฬสินธุ์หนองคายเอากระทรวงการต่างประเทศไป ส่วนกรุงเทพมหานครจองทำเนียบรัฐบาล
ได้ยินเสียงนี่เราเป็นนี่คือความแตกแยกของประเทศอย่าง
ครับ
ใหญ่หลวงเด้
อันนี้เสียงของอลิสมันพงษ์เรืองรอง
ความแม่นผมหูจักกันเด้เนี่ย
ไปปลุกระดมอยู่ขอนแก่น เอาคนมาผมว่า หลักนี่บ่เกินหมื่นแต่ว่าไปโฆษณาว่าเป็นแสน แล้วก็พยายามปลุกระดมให้คน ขึ้นนำวันที่26แล้วก็สินำคนเข้าไปเป็นล้าน ว่าจะเอาขวดน้ำมันให้เป็น ไปต่อรองเกี่ยวกับการเมืองของเขานะครับซึ่ง ผมเบิ่งแล้วนี่ ผมบ่น่าเชื่อว่าอลิสมันจะเป็นคนจังซี่ไปได้ ท่านพินิจรู้จักมาโดนหรือเปล่าครับ
โอ้ยฮู้จักสนิทซ้ำ
เพลงใดเพิ่นเนี่ยแต่เก่า
ท่านอลิสมัน แต่ก่อนบ่เป็นจังซี่เด้
แต่ก่อนห้องเพลงใจไม่ด้านพอเด้
นักร้อง เอาใจบ่ร้อนพ่อเป็นนักร้องแล้วก็เป็นดาราเนี่ยก็แสดงอยู่แล้วธรรมดาแต่บ่ปานนี้
ครับ ครับ
อันนี้เกินการแสดงไปอีกเด้เนี่ย
อืม
เกินการแสดง ผมฟังแล้วผมก็ตกใจว่าเอ้า กี้เพิ่นคือว่าปานนี้เนาะแต่ก่อนบ่
มาแปลกที่
มาแปลกแต่ก่อนบ่เป็นจังซี่เด้
พอก่อนหน้านั้นเมษาปีที่แล้วก็นำเขาบุกพัทยาเด้
เป็นหยังมาเป็นจังซี่
กี้นี่แล้ว
แล้วบ่ว่าแต่กี้ผู้เดียวเด้
มันผีหน้าจังไดพาเล่าเป็น
ท่านอดิศรก็หมู่กันก็ไปเป็นเด้
โอ้
ท่านวีระไผต่อไผน้องฮู้จักกันมาก่อนเด้
ครับ
เป็นหยังมาไปจังซี่เป็นหยังมาเป็นแบบนี้
อืม
ไปเพื่ออีหยังล่ะแบบนี้นะเพื่อว่า ประเทศไทยมันสิดีขึ้นบ่เพิ่นคิดกันอยู่นี่
อืม
หรือว่าเพื่อทักษิณคือเฮาว่ากันตอน
ครับ
ใคร
เบรกก่อนนี่
มาคืนฮอดมื้อนี้เอาเป็น
ครับ
ที่เฮา ออกมาเนี่ย
ครับ
บ่อยู่นำเขาเจ้าเนี่ย
อืม
แม่นมันสอบตกกระตาม
อืม
เป็นความดีใจน้ำกวนหุ่มหุ่มไหม
ครับ
เป็นยังวางสั่นที เป็นคือยังเจ้าของตัดสินใจถือคักถือแน่แล้วเนี่ย
ครับ
มื้อนี้มันเป็นคำตอบเลย
ครับ
คันสมมุติว่าเฮาอยู่หั่นเอา
โอ้ยหมุนมีตีแหลกแล้ว
ขอนแก่นเจ้าก็จะเอาคนไปคือกันแม่นบ่อันใดเป็นนั่นเฮาสิบ่เว้าเด้เฮาย้านพี่น้องเฮาฮู้จักเฮาก็สิเว้าให้คนเสียให้คนหลงพ่อใหญ่ทักษิณไปเรื่อยๆแล้วพอเฮาอยากเป็นผู้แทนอีกไหม
ครับ ครับ คือซอยเขาตัวไปเรื่อยๆ
ซอยตัวแล้วตัวเป็นมือเป็นเว้นไปนั่นน่ะ
ครับ
บ่มามีรายการจังเฮาอยู่เดี๋ยวนี้ครับ
ครับ
แล้วก็มี
บ่เปิดหูเปิดตาให้บ้านได้แล้วครับ
บ่
มีคำถามถึงอลิสมันว่าเป็นหยังต้องประกาศถึงว่าต้องเอาขวดมาเอาน้ำมันมา
เอ้
นั่นคือเขาเอิ้นขวด ระเบิดขวดเนี่ยคันแม่นสมัยเก่า
ครับ ครับ
บ่แม่นขวดพลาสติกสำเร็จเป็นขวด
บ่แม่นขวดพลาสติก
ขวดแก้ว
แก้ว
ขวดแก้วมันเป็นยุคสงครามโลกแต่ก่อนเนี่ยอย่างพวกรัสเซียพวกอย่างมาบุกโรมาเนียแถวนั้นน่ะ
ครับ อืม
เขาบ่มีระเบิดเขาก็ใส่แบบนี้แล้วใส่เหล้าใส่ขวดแก้ว
อืมอืม ครับ
แล้วก็ดึกไปตัว
ครับ
ดึกไปใส่รถถังนี่ห้วยมุ่นหมดแล้วเว้ย
ครับ
ที่จังซี่นะ
บัดที่นี่ของเฮาเนี่ยเป็นหยังมาต้องเฮ็ดขนาดนี้ต้องถามกี้อลิสมันเด้
อืม อืม
นี่มันบ่แม่นว่าเรียกร้องเพื่อประชาธิปไตยบ่แม่นเรียกร้องเพื่อเอารัฐธรรมนูญขึ้นแล้วเด้
ครับ
นี่มันเป็นการเผาเมืองเด้เผาประเทศเด้เนี่ย
ครับคือกี้นี่ผมว่าบ่ได้คิดเองดอกผมรู้จักแกอยู่ ผมว่าคนคิดนี่สั่งมาจากเมืองนอกพุ่นละ
โอ้ทำนองนั่นล่ะ
สั่งให้กี้เว้านี่ละ
เพราะว่า
แล้วเป็นหยังมาเลือดถึงหมดเนี่ยเป็นหยังมาถวายให้แบบนั้นน่ะมันอยู่ในเส้นเลือดด้วยเนี่ยว่าออกมาเนี่ย
ครับ โอ้
กล้าตายเลยได้เนี่ยแบบนี้
ครับ
เรามาเผากรุงเทพเนี่ยบ้านเจ้าของก็อยู่กรุงเทพเผาถิ่มพร้อมเด้
ครับ
อลิสมัน
นี่
แกคนบ้านโป่งเนี่ย
แม่นบ่ ฮะ
คนบ้านโป่งราชบุรี
เอา แกมีบ้านอยู่กรุงเทพอยู่
อันนี้มันก็บ่เท่าใดดอกแต่บ้านเกิดอยู่บ้านโป่ง
ได้เมียทั้งผู้ละทั้งเขตเจ้าผู้ละเมียเท่ากี้อลิสมัน
โอ
คนอี้สานเนี่ยแต่ว่าบ้านอยู่กรุงเทพผมก็เลยถามว่า
เอาได้ใส่สร้างเล่าแต่เรื่องส่วนตัวแต่บ่บอกเรื่องมันที่เกี่ยวกับประเทศบ้านเมืองเฮาเนี่ย
จังว่า เป็นหยังมากล้าถึงขนาดว่าสิเผาเมืองป่านนี้เพื่ออย่างไร
อืม
นี่แม่
เพื่อทักษิณผู้เดียวบ่
มาคำว่าบางนี้แม่
หรือว่าเพื่อประเทศไทย
พระเยพินิจบอกว่าขวดแก้ว บ่ใส่น้ำมัน
อืม
มาเสือกรุงเทพได้บ่ข้าวสารอาหารแห้ง
อ่าอ่า อืม
เสียงรถล่าหมู่เจ้าอีแตนก็ดีรถบรรทุกก็ดีบ่ต้องเสียดายพะนะ
อ่า อ่า
บ่ต้องเสียดายว่าบ่เสียดายนะจะเป็นรถเป็นคันเนาะ
ส่วนที่ฟันแล้ว
เอามาเผาถิ่มซะ
บัดนี้มาใส่คำว่าเอามาต่อรองกับอภิสิทธิ์ว่าสิขึ้น
อ่า รัฐธรรมนูญ
รัฐธรรมนูญปี40ให้บ่
อ่าอ่า
มือว่านมือก่อน
เอามาจอดเราให้ปล่อยลมเด้
มือที่ไปชุมนุมอยู่กกต.
อ่า
บอกออกมาลักษณะมาเว้าลักษณะว่า
อืม
เว้าเพื่อที่บ่ให้เกิดการปฏิวัติ
อืม
แต่ว่าในเนื้อหาเขามาเอาคำต่อคำเนี่ย เป็นลักษณะว่าต่อรองกับอภิสิทธิ์เพื่อจะเอารัฐธรรมนูญปี 40 ถ้าหากทหารเฮ็ดให้พี่น้องเสื้อแดงเลือดตกยางออกแม้แต่หยดเดียว
ครับ อืม
กรุงเทพต้องเป็นทะเลเพลิง
อืม
ถามว่าเราพี่น้องเสื้อแดงสิไปเฮ็ดอิหยังทหารบ่ที่บอกว่าพี่น้อง3คนจับทหารผูกขนหมูภาษาบ้านเฮาไว้
อืม อ่าอ่า
ญาติเอาปืนมาเนี่ย
อ่า
เราทหารเขาที่อยู่ซื่อๆยืนมืองุ่มหำอยู่ซื่อๆได้หรือมันคือก็ที่ไปเป็นแผงก็ที่ซอยกัน
ครับ คือเขาต้องการไปเกิดการปะทะกัน
แล้ว
ต้องการให้ทหารอดบ่ได้
ต้องการให้มีเรื่องมันทำไม
ต้องการให้มีเรื่อง
แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ย
นะครับ
<coughs> ขอเรียกร้องคาริสมันกับกลุ่มแดงเนี่ยมันสอดคล้องกับทักษิณ
หาเรื่องอยู่แล้ว ครับ
เขาเรียกร้องเอารัฐธรรมนูญปี
อืม
40 ขึ้นมาว่าซั่น
เป็นประโยชน์ของเขา
โอ้ย ซุมนี่นอนหลับฝันไปบ่ว่า บ่เอามาง่ายๆได้จังได
แม่น
ต้องบอกให้นายกอภิสิทธิ์เอารัฐธรรมนูญปี 40 มาใส่ รัฐธรรมนูญปี 50 มันยังใส่อยู่มันสิเอามาของปี 40 มาใส่เลยมันเป็น
มันก็ต้องสีกันนี่ที
ไปบ่ได้มันต้องฉีก
มันต้องสีกันนี่ที
ปี 50 เอาทหารมาฉีกย่อมบ่ล่ะ
ครับ
อลิสมันกับเสือแดงกับทักษิณย่อมบ่
บัตรเขาส่วนแก่รัฐธรรมนูญเพิ่นว่าบ่เอา
เอาทหารมาฉีกบ่50เนี่ยรับรองว่าซุมนี้บ่เอา
ครับ
คันเขาชวนแก้รัฐธรรมนูญคือเจ้าว่า
อืม
แล้ว
บ่เอาอีกเดี๋ยวนี้บ่เอาเด้
อภิสิทธิ์มีอำนาจบ่ว่าสิมายกรัฐธรรมนูญให้ผู้ใดผู้หนึ่ง
มันยกบ่ได้
มันเป็นเรื่องของ